รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ
รวมกันพังเพื่อประเทศไทย รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติพังให้หมดพวกคนโกงกินเหล้าสัตว์ปัตตพินให้หมดสิ้นอำนาจพังให้หมดพวกที่กาขี้ชอพวกคนนายทุนหัวหมอเอาเปรียบประชาชนพังให้หมดพวกคนหมิ่นเจ้าพวกสร้างความแตกร้าวราชการช่อชน รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ ร่วมกันเชียร์ทันพีระพันธุ์รวมด้วยช่วยกันผลักดันคนดี รวมสีแดงขาวน้ำเงิน รวมจับมือกันเดินเพื่อนพ้องน้องพี่ รวมปัญญาชนคนรักรากเหงารวมคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ เลือกตั้งที่จะถึงอีกไม่ไกลเราเลือกรวมไทยเราเลือกลุงพีรวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมกันทำเพื่อเพื่อประเทศไทย รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ พังให้หมดพวกคนโกงกินเหล้าสัตว์ปักกะพินให้หมดสิ้นอำนาจ พังให้หมดพวกกติกาขี้ชอบพวกคนนายทุนหัวหมอเอาเปรียบประชาชน พังให้หมดพวกคนหมิ่นเจ้าพวกสร้างความแตกร้าวราชการชอชน รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ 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 รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ
ร่วมกันเชียร์ท่านพีระพันธุ์รวมด้วยช่วยกันผลักดันคนดี รวมสีแดงขาวน้ำเงิน รวมจับมือกันเดินเพื่อนพ้องน้องพี่ รวมปัญญาชนคนรักรากเหง้ารวมคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ เลือกตั้งที่จะถึงอีกไม่ไกลเราเลือกรวมไทยเราเลือกลุงพีรวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ
รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ รวมคนสร้างไทย รวมไทยสร้างชาติ